Alright, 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 alright. She moving, she moving, she moving. Come on, it's
วันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับหนึ่งทีมที่น่าสนใจมากๆนะครับซึ่งเขาจะร่วมเข้าชิงชัยในการแข่งขันชิงแชมป์เชียร์ลีดดิ้งแห่งประเทศไทยและเอเชียด้วยนะครับนั่นก็คือทีมมหาวิทยาลัย Rangsit ครับ
I think I'm about to blow.
คำว่าเชียร์ลีดดิ้งนะครับคือการเล่นกีฬาชนิดหนึ่งที่มีการ contact กับคนดูเพื่อให้คนดูนั้นเกิดความสุขแล้วก็คล้อยตาม
มันเป็นกีฬาที่ผสมผสานกันหลายอย่างค่ะ คือมีทั้งเต้น มีทั้งยิม มันครบทุกอย่างเลยค่ะ
ครั้งแรกที่เล่นเหรอคะ รู้สึกกลัวแบบไม่มั่นใจไม่คิดว่าเอ้ยพี่เขาจะรับเราได้หรือเปล่า ถ้าเรามั่นใจเราก็ทำได้ค่ะ
สำหรับ Asian Thailand ปีนี้นะครับเราก็เตรียมตัวกันมานะครับซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะมีความพร้อมเกือบ 100% แล้วนะครับผม สิ่งสำคัญที่เราคำนึงอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะฮะหลายๆท่านที่รอติดตามนะฮะก็คงจะไม่ผิดหวังครับผม
คุณผู้ชมครับและนี่เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีความน่าติดตามไม่น้อยทีเดียวครับส่วนพรุ่งนี้ยังมีอีกทีมหนึ่งมาแนะนำกันด้วยนะครับเป็นตัวเก่งจากที่ราบสูงครับรับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอนฮะ